ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรชั้นดี 36 ชนิดค่ะ สวยหรือว่าหล่อนะคะ มีเสน่ห์ โด่งดัง โดดเด่น แต่ขี้เหวี่ยงขี้วีน กลุ่มเลข 691 ค่ะ เลขมงคลแต่ไม่พ้นความเอาแต่ใจ ดังนั้นทำอะไรต้องมีสติจ้า ก่อนอื่นต้องขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะคะ ว่าการมีเลขมงคลในเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ก็ไม่น่าหายากเกินความสามารถ เพราะความรู้สามารถหาได้ในโลกโซเชียลตลอด 24 ชั่วโมง และก็จะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าคู่เลขสีแดงก็จะเป็นอันตราย คู่เลขสีเขียวก็ใช้ได้ดีมีมงคล ถ้าเป็นคู่เลขสีเหลืองก็เป็นคู่เลขที่ควรพิจารณาก่อนใช้ แต่ในรายละเอียดลงลึกนะคะ มันไม่ได้มีแค่นั้น เพราะเราได้กล่าวในวิดีโอก่อนหน้านี้ค่ะว่าการวางตัวเลขเป็นเรื่องที่สำคัญ และก็การหาตัวเลขมาแมทช์นะคะ มาทำให้เบอร์โทรศัพท์มงคลเนี่ยที่จะได้ประสิทธิภาพ หรือว่ามีพลังสูงสุดให้ตรงกับอาชีพ ตรงกับจริตค่ะ ตรงกับความต้องการของแต่ละท่านก็แตกต่างกันออกไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความชำนาญจากผู้รู้เรื่องตัวเลขแบบรู้จริงนะคะ ไม่ใช่รู้บ้างไม่รู้บ้าง แล้วก็นำเอาแค่คู่ตัวเลขมงคลมาวางไว้ เพื่อให้ได้ 7 ตัวหลังเป็นคู่เลขมงคลทั้งหมด แบบนั้นก็เรียกว่าเป็นเลขมงคลค่ะ แต่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตเกริ่นค่ะ เกี่ยวกับหลักการวางตำแหน่งของตัวเลข เพื่อเรานะคะจะได้เชื่อมต่อการแจกแจงรายละเอียดของกลุ่มตัวเลข 691 ตามหัวข้อที่เราจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในวันนี้ค่ะ หลักการวางตำแหน่งของตัวเลขนะคะ เราจะไม่รวมเลข 3 ตัวแรกของเบอร์โทรศัพท์ เพื่อใช้ในการอ่านเลขมงคลค่ะ ซึ่งในภาพนะคะก็คือ x x x นะคะ โดยเราจะเริ่มอ่านความหมายของตัวเลขนะคะ ตั้งแต่เลข 1 จนถึงเลข 7 ค่ะ ซึ่งถ้านับเป็นคู่ก็จะมีทั้งหมด 6 คู่ตามภาพเลยนะคะ หลักการวางเบอร์ที่ถูกต้องนะคะ คู่ที่ 1 ตามเครื่องหมายถูก จะแสดงลักษณะภายนอกของคุณต่อสายตาผู้พบเห็นนะคะ เช่น ท่าทางและกิริยามารยาทของคุณจ้า บอกได้ว่าคู่ที่ 1 นี้นะคะ เป็นคู่ที่มีความสำคัญมากๆค่ะ และสำหรับคู่ที่ 2 คู่ที่ 3 คู่ที่ 4 และคู่ที่ 5 นะคะ จะบ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณทั้งหมดค่ะ เช่นนะคะ คุณเก่ง คุณมีชื่อเสียง คุณรวย เป็นต้นจ้า และมาถึงคู่สุดท้ายนะคะ ซึ่งคือคู่ที่ 6 หมายถึงสภาวะจิตใจอารมณ์ สติปัญญาและการตัดสินใจค่ะ ถ้าคุณอยากมีสติในการตัดสินใจที่ดีนะคะ อย่าละเลยเลขคู่ที่ 6 เด็ดขาดนะคะ และนี่ก็คือภาพโดยรวมนะคะ หลักการวางตำแหน่งของเบอร์โทรศัพท์จ้า ได้เวลามาแจกแจงรายละเอียดของกลุ่มเลข 691 ตามหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ การันตีค่ะว่าเลขกลุ่มนี้นะคะ คือเลขมงคล แต่ว่าสำหรับผู้ใช้นะคะ จะต้องพิจารณา เพราะว่าเลขกลุ่มนี้จะทำให้ผู้ใช้นะคะ เอาแต่ใจทำอะไรต้องมีสติจ้าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นน่ะหรือคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ ขอเริ่มจากการอธิบายความหมายของเลข 69 หรือว่า 96 ก่อนนะคะ เลขคู่นี้ค่ะจะส่งผลให้ผู้ใช้มีเสน่ห์น่าหลงใหลนะคะ สวยเซ็กซี่ค่ะ รักสวยรักงาม แต่งตัวเก่งไม่ตกเทรนด์รสนิยมดีค่ะ ชีวิตมีสีสัน ฝักใฝ่ทางศิลปะนะคะ มีอารมณ์สุนทรียภาพ เจ้าบทเจ้ากลอนค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนโรแมนติกพูดจาอ่อนหวานนะคะ เอาใจเก่ง เข้าสังคมเก่งทุกระดับชั้นค่ะ เก่งเรื่องประสานงาน เรียกว่าเสน่ห์มาเต็ม แต่จะเป็นคนเอาแต่ใจนะคะ อารมณ์จะเหวี่ยงจะวีนเล็กๆค่ะ ด้านการเงินค่ะ ผู้ใช้จะหาเงินง่ายนะคะ เงินไหลเข้าง่าย มีกินมีใช้ตลอดค่ะ ในทางกลับกันค่ะ เงินก็ไหลออกแบบกระจัดกระจายเช่นกันนะคะ สรุปไปเลยค่ะ ขี้วีนนะคะ เสน่ห์ดี เงินดี มีความจ่ายคล่องไม่มีเงินเก็บ สโลแกนเลข 6996 จ้า ดูตามภาพต่อนะคะ ความหมายของเลข 91 หรือว่า 19 พลังของเลขคู่นี้นะคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ โดดเด่น มีความเด่นดัง มีชื่อเสียง มองการไกลค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าเผชิญหน้า และอาจจะดูหยิ่งนิดๆนะคะ ทุกท่านสังเกตไหมคะว่า 69 และก็ 91 มีความคล้ายคลึงกันตรงที่ว่ามีความหยิ่ง และก็มีความเอาแต่ใจ เมื่อเลข 2 คู่นี้นะคะ มารวมกันเป็นกลุ่มเลข 691 หยิ่งและเอาแต่ใจทำอะไรต้องมีสติมากๆค่ะ เช่นค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะ วิธีการปรับตัวเลขมงคลให้มีความกลมกล่อมลงตัวค่ะ โดยตามภาพนะคะ เราใส่เลข 4265 ต่อท้ายจากเลข 691 จะช่วยเพิ่มความสุภาพค่ะ และก็ทำให้ผู้ใช้มีเสน่ห์นะคะ อ่อนหวานมาพร้อมการเงิน และการมีเลข 5 ปิดท้ายค่ะ เป็นเลขสติในการคิดพิจารณาในสิ่งต่างๆ ให้รอบคอบ เช่นก่อนจะพูดจาเหวี่ยงวีนนะคะ ก็ให้เหวี่ยงวีนน้อยลง ใช้เงินเก่งนะคะ อย่างเช่นการช้อปปิ้งก็จะได้คิดก่อนซื้อจ้า และคู่เลขลงท้ายนะคะคือ 65 มีความฉลาดในการบริหารและก็จัดการชีวิต ฉลาดและก็มีทรัพย์สินเงินทองค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลหวังว่าทุกท่านคงจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จในการหาเลขมงคลมาใช้ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ความเชื่อไม่ใช่เรื่องผิด แต่ให้เชื่อแบบมีสติ นั่นหมายความว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการลงมือกระทำในเบื้องต้น หากเราขยันขันแข็งค่ะ มีความตั้งอกตั้งใจในการประกอบสัมมาอาชีพเป็นทุนเดิม นั่นคือ step แรกที่เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ และจากสถิติตัวเลขมงคลเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ประกอบอาชีพสุจริตขยันขันแข็ง เสริมทับเบอร์โทรศัพท์เลขมงคลนะคะ เรียนรู้ให้มากจากผู้รู้จริงเรื่องตัวเลข เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับมาเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้เหมาะสมกับตัวเรา ตรงกับจริตของเรา เหมาะกับบุญบารมีของเรา เพื่อส่งผลให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขตามมานั่นเองล่ะค่ะ ก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะ ขอกำลังใจจากทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและสาระดีๆ จากทางช่องของเรา ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าจ้า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ มีสมุนไพรถึง 36 ชนิดในซองเดียวค่ะ เช่น อะโวคาโด เชอร์รี่ มังคุด มะขามป้อมนะคะ เห็ดหลินจือ โสม งาดำ และส้มแขกเป็นต้นค่ะ กาแฟไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่มีครีมเทียมค่ะ มีอย. 100%ราคาเพียงถุงละ 250 บาท 2 ถุง 460 บาทเท่านั้นจ้า สนใจสั่งซื้อหรือสมัครตัวแทนจำหน่าย แค่พิมพ์คำว่าสีทองคอฟฟี่ หรือติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0984166395 083 546 3562 ค่ะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟทางเลือกใหม่ห่วงใยสุขภาพคุณค่ะ